สวัสดีครับพามาชมโคกหนองนาหนองอีโลนะครับนี้ ก็ แถบในเนี่ยครับ มีมะพร้าวนะครับ มีมะม่วงหิมพานต์นะครับ แถบในไปบ่อนะครับมะม่วงหิมพานต์ยอดอ่อนก็ทาน ต้านอนุมูลอิสระครับ บางคนก็บอกต้านมะเร็งได้นะครับตรงนี้ก็กินเป็นผักนะครับ กินลูกก็ได้นะครับกินเม็ดมันนะครับไปคั่ว อันนี้ผักชีช้างผักชีช้างนะครับก็เอาไปอ่อมนะครับ ตรงนั้นหมากนะครับหมาก ตัวนี้มะฮอกกานีนะครับสูงๆเนี่ยมะฮอกกานีนะฮะมะฮอกกานี เป็นไม้โตเร็วนะครับเป็นไม้ป่าโตเร็วมาก ฝรั่งนะฝรั่ง ของเป่าสือนะครับ แบบนี้ก็ ยังไม่ได้ตัดนะครับก็เดี๋ยวจะมาตัด ครับ ก็วันนี้จะตัดอยู่แถบนี้นะครับทางเดิน ครับ ตัดทำความสะอาดครับข้างหลังเป็นยางนะครับยางอายุ ก็ได้ เกือบ จะ10 ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับยางที่ปลูก น้ำเราก็เป็นบ่อนะครับตรงนี้ ก็มีไม้ดอกไม้ประดับผสมนะครับ ผสม พามาชมนะครับพามาชม โคกหนองนาหนองอีโล เป็นสวนผสมผสานอันนี้พวกเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นขมิ้นขาวเป็น ขมิ้น เป็นข่า ก็มีนะครับเป็นไพร นะครับ มหาปราบ ว่านชักมดลูกว่านเสน่หามีหลายอย่าง แถบนี้ก็ตัด ไปเมื่อวานนะครับตรงนี้ ตัดไปเมื่อวานนี้ ร้อย คาดว่าน้ำก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฝนก็ยังไม่หมดนะครับ แบบนี้ก็ ครับ ตัด ตัวนี้จะเป็น โพเจ็ดสีนะครับ ก็ รากก็ออกแล้วนะครับโพเจ็ดสีนะครับ โพสีนี้ตอนเมื่อวัน ที่13นะครับ3 เดือน 7นะครับ3 เดือน 7วันนี้ที่22 3 7ประมาณ19 วันนะครับ9 วันออกรากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปเรียบร้อยนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว หญ้านี่ก็เอาไปให้วัวนะครับ กวาดกองๆนี่เอาไปให้วัว แบบนี้ก็จะมีสะเดานะครับสะเดานี่เราปลูกรอบนะครับนี่ก็ได้จากการตอนนะครับ ได้จากการตอนต้นใหญ่มาแล้วก็มาขยายนะ ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ เราจะปลูกให้ เยอะนะครับสะเดานี่ส้มครับส้มเขียวหวาน ก็มีหมากนะครับ หมากก็เยอะนะครับ ที่นี่ก็จะ เน้นๆก็จะมีสะเดามีหมากนะครับ ที่เป็น พืชหลัก ครับ เพราะว่าพวกนี้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงฉีดนะครับ ยาฆ่าแมลงฉีดแล้วเราก็สามารถกินอย่างปลอดภัย สูดลมหายใจไปก็เป็นยานะครับ สะเดา ที่กล้วยนาคกล้วยนาค ในบ่อนี้ก็จะมีปลาเยอะนะครับ มีปูละหงนะครับมีปูละหง หงนี้เราก็ทำการตอนนะครับเมื่อวันที่ 20 นะครับเดือน 6 ดอกก็สวยงามนะครับ ปูละหง แถบนี้ก็ตัดไป แล้วนะครับ เมื่อเช้า กองไว้นี่เอาไว้ให้วัวนะครับแถบนี้ก็จะเป็นมะขามหวาน มะขามหวาน ก็พามาให้ชมนะครับ